สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องพลายบัวทองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า วันนี้ฟานอันเขาจะทำอะไรเนาะนี่เนาะ โอ้วันนี้เขาจะ ฟานอันวันนี้ฟานอันจะเอาวัชพืชออกจากสระน้ำนะคะนี่
อยากได้เมียครับ
ไว้ให้พี่พลายบัวทองได้เล่นน้ำแบบสบายๆนะคะนี่ ตัดให้ดูบ้างระวังโดนขาตัวเองบอกว่าเอาเกลียวมันง่าย หนามากเลยนะคะนี่ หนามากๆเลยนะคะ
แต่งเหี่ยวก็เตงคณากาเลยเนาะ
อ้าววานาสวัสดีครับ
ครับ
มาช่วยหน่อยนะคะแม่ๆคะเนี่ย
ใครว่างก็มาช่วยหน่อยเด้อ
ว่า ฟันอันจะเสร็จไหมเนาะวันนี้กับไอ้สองคนนั่นกับไอ้
ขอบคุณครับพี่ชายครับ
กับพี่ชายเขานะคะ ว่าจะเสร็จไหมนี่ เสร็จไม่เสร็จจะให้นอนอยู่บ่อด้วยวันนี้
เอาวันละเข่งก็พอครับ ทำไปเรื่อยๆ
เอาวัชพืชออกให้พี่พลายบัวทองได้เล่นน้ำแบบสบายๆนะคะ ถ้าเอาตอนถ้า เอาลงเอาขึ้นตอนน้ำท่วมนะจะง่ายมากเลยนะคะแม่ๆแต่ว่า เผอิญไม่มีใครลงนะคะ ตอนน้ำท่วมน้ำมันเยอะเกิน ดูสิครับน้องก้าวสวัสดีครับ ทำอะไรลูกมานี่แม่ถามก่อนมานี่มานี่มานี่แม่ถามก่อนมานี่มานี่แม่ถามก่อนแม่ใส่กางเกงให้ดีๆก่อนมานี่
เราคงเคยผิดแล้ว
ไม่ผิดหรอกมาใส่ถูกตัวแล้ว มานี่มานี่ถามก่อนจะไปไหน
ไปลงนะ
จะทำอะไรลูก ไปช่วยใคร
จะไป จับไว้
ระวังมีดพี่อันเด้อ ฮะมาเถอะ อันนี้ดึงตรงนี้หนูไม่ต้องลงไปลึกลูกดึงตรงนี้นี่ดึงตรงพี่อันเอาไว้นี่หนูดึงตรงพี่อันเนี่ยดึงขึ้นมา ดึงหญ้านั้นขึ้นมาเลย ดึงขึ้นมา เออ ดึงขึ้นมา ดึงมาเลยเออเก่งน้องก้าวก็เก่งนะคะ นี่แม่ๆดูนะคะ ช่วยพี่เขานะคะนี่ เก่งมากเลย
เก็บผักบุ้ง
ผักบุ้งอะไรอย่างนั้นหญ้า นี่หนูยืนดึงตรงนี้หนูยืนดึงตรงนี้แหละหนูยืนดึงตรงนี้แหละลูก
จะไปหาจับ
อ้าวคนก็ไปเที่ยวงานช้างนะคะ เราก็มาเที่ยวบ่อสระน้ำของพี่พลายบัวทองกันนะคะ พี่พลายบัวทองไม่ได้ไปงานช้างกับเขาแล้วก็อย่าลงไปลึกเด้อตกเด้อตรงนั้นมันตกมันลึกได้นั่น นั่นนั่นนั่นคอยดูเด้อตกลงไปแล้วตายเลยได้นั่น ดึงมา ฮะ เสาร์อาทิตย์นะช่วยงานนะคะนี่ช่วยทำงานนะเก่งมากเลยดูนะคะลากมาแล้วน้องก้าวเก่งจังเลยดูนะคะดูนะคะ เอาอึด ใช้แรงเด็ก <laughs> ขึ้นได้ไหมลูก พี่อันหอบแล้วลูกพี่อันหอบแล้วหนูจะลงไปลึกอ้าวดึงขึ้นมาพี่อันช่วยน้องสิ เนาะช่วยน้องสิไอ้แน่นต้องจันแน่สักกันงามปะสังยี่ตุนต้องจันแน่ เอาดึงขึ้นมา ดูนะคะนี่ แม่เป็นกำลังใจให้แม่ก็ปวดหลังด้วย เอาโอ้ ดูนะคะ ใหญ่มากน้องก้าวยังมีความสามารถนะคะมีความสามารถดึงขึ้นมาได้นะคะนี่ ดูพี่ชายเขาก็ไม่ใช่ย่อยนะคะนี่ดูนะคะ เอารวมด้วยช่วยกันลูกอ่ะ เต็มที่เลยเอาไปขึ้นไว้ข้างบนเอาดึงขึ้นมาอ้าวเอาถือไปไว้ข้างบนลูก ระวังโดนแม่นะครับ นี่หนูดึงตรงนี้หนูดึงตรงนี้นี่หนูอย่าลงไปนู่นมันลึกข้างนู้นมันลึก ลากเข้าไป จะดึงง่ายมากนะคะตอนขึ้นนี่ขึ้นยากนะคะเพราะมันหนัก ดึงนี่ง่ายมาก ง่ายมากๆเลยนะคะนี่ดึงขึ้นง่ายมากเลย
อาทินาวะ ปวด เพ้อ ไก่
เห็นปลาไหมลูก
ไม่เห็น
หนูโกยตรงนั้นขึ้นหนูโกยตรงนั้นขึ้นเลย อ้าวโกยตรงนั้นขึ้นนี่นะคะ ขยันจริงๆเลยลูกชายแม่นี่ มาช่วยกันช่วยกันช่วยกัน รวมด้วยช่วยกันเอา คนน้องไปเอาผักจอกแล้วนะคะนี่ไม่เอา วัชพืชหญ้าแล้วนะมันหนัก ก็ลองซองก็ต้องเปาะตรงอยู่เลย โอ้ยหนามากๆเลยหนามากๆเลยนะคะแม่เนี่ยดูนะคะ
แต่งด้วย
ดึงไป ยาวไป วางไว้นั่นแหละไว้ให้วัวกิน
ผักบุ้ง
ผักบุ้งเอาไว้ทำไมลูก
เอาไว้ไปทำ
อันนี้ได้ผักบุ้งเก็บไว้มาทำกินนะคะพี่กาน้องก้าวบอก <laughs> เห็นผักบุ้งเอาไว้ไปทำกินค่ะว่า เน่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 เดี๋ยวตกไปลึกตกไปได้นั่น อ้าว หนามากๆเลยนะคะนี่ หนามากๆ เราก็จะเอาออกให้มันโล่งหน่อยนะคะจะได้วัวกินน้ำด้วยนะคะพี่พลายบัวทองก็ได้เล่นน้ำแบบสบายๆกลูเด้อใส่กี่เด้อกลูเด้อกินได้น้อย นี่แบบปุ๊เดี๋ยวมันหุนี่เลยก่อนนี่
มาวะ
กลูเด้อมันกินกลูเด้อ
ผักบุ้งอีกแล้ว
งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดอันนี้ก็เก็บผักบุ้งมาทำไม
ก็เอา ทอดกิน
เอาไปทอดกิน
เอาไว้ไปทำอาหารกิน
เอาไว้ไปทำอาหารกิน
โอ้จะบินไปไหนอันนี้ไป
จับโยนขึ้นมานี่ลูก โยนขึ้นมานี่อย่าใส่หญิงกลูอย่าใส่หญิงกลูเด้อใส่ก่อนตรงหอจี้น่ะ นี่นึงไอ้จระเข้โกไปดิ้งเรื่องใด ตัวเล็กกว่าเขาจะลงไปลึก อยู่ขอบสระ อ้าวหนูโกยตรงขาหนูขึ้นนี่งานหนูโกยตรงขาหนูขึ้น
แม่มีน้ำไหลออกมาด้วย
มีน้ำมาแหละเดี๋ยวก็เห็นปลาเดี๋ยวก็ได้จับปลา
นะแม่น้ำขึ้นแล้ว
เดี๋ยววันนี้จะพากินข้าวป่านะคะนี่ อย่าจีเด้อครูอย่าจีเด้อครูเด้อ กี่ แม่เต้แป้งครู อางาซะไอ้บ้านแน่ปอยฉันแน่ปอกันงานนี่ เตือก็ไปก็เปอะก็เวียนไอ้นุติดยศนะเสตัง ก็มันกี่แม่นกัดแม่นนะ กี่หนึ่งลองส่องกี่ละหอยจีเลยยังลอกกี่ลืมทังกี่ ตองลองส่อง ก็เวียนกี่ งาครู ขนาดต้องไปเซ็งจี้ไม่เสร็จอะไรกี่งา ตรงนี้จะเป็นที่ของพี่พลายบัวทองกินเกลี้ยงเลยนะคะวันนั้น ปลานี่สงสัยจะเยอะนะคะ นี่ปลานี่ แต่ถ้าไม่เอาพวกนี้ออกก็ไม่ได้กินนะคะนี่ เอาไม่ได้เลย ปลาก็ปล่อยเยอะนะคะ นี่ปล่อยเป็นพันๆตัวนะคะ แต่ละปีนี่ ไม่รู้ไปไหนหมดไม่เคยได้กินเลย
ปลามีเยอะมากแต่หาไม่เจอ
โอ้ปลาเยอะมากแต่หาไม่เจอ ระวังด้วยนะครับ ระวังด้วยนะครับ ระวังตกลงไปนะครับ ระวังงูจะดึงขาลงไปเด้อ หนูมานี่หนูตัวเล็กกว่าปลาพี่เขาหนูมาทางนี้ ดึงมางาดึงมางาดึงมาพี่อันเอามาให้แล้วงาดึงมานี่ดึงมาดึงมาเลยลูก จูงมาเลยลากมา
อะไรวะ
ดึงมา ดึงมาดึงมาขึ้นนี่ลูกดึงมานี่เออดึงมาดึงมาโอ้เก่งนี่มาช่วยพี่ได้เลย กีไม่เปิดเต้นหนึ่งได้
พูดสิลองลองลองซ่อนไป
ทางตู้ลืมทางยิงกี่เปิดเต้
ลองชวนละลองชวน
นะลังตัวลังจัดเด้อดังด้ากี่เด้
ไอ้กี่หรอวะ
นี่นี่กลูกกลูกกลูมันกินกลูมันกินกลู กี่เตแล้วกันมันงัด ไปกับป้า họ lùm cái chị em lo là chị em có tu là tại kia nè khá xanh chị ơ ลงลาxanh gì vậy mà tới nọ kỳ
เออ รอเนี่ยแกเป็นกู
นี่ไปเสิร์ฟบรรทุนี่กันงานเนี่ยเสิร์ฟคุเนี่ยเนี่ยเตือนเนี่ยสักไงเนี่ย เออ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 กี่อ่ะมาก็ งาบันกิ่งครูเด้องา เนี่ยเนี่ยสะหุเนี่ยเลยเตือนเนี่ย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 ตรงสะหุเนี่ยเลยเนี่ย งานกลอซะจู
ไปเลยไปเลย
ได้ไหม
ฮึดทั้งฮึดทั้งฮึดทั้งฮึด
อืม ไหนวะ มันมากัดกู
ปวดตัววะ
ยังไม่ได้ครึ่งบ่อเลยนะคะ วันนี้ เพิ่งได้นิดเดียวเองนะนี่ เดี๋ยวเราคลิปนี้เราก็อ้าฮะฮะฮะ
โอ้เนี่ยว่าแกได้ไงก็มาจะแกได้ได้ยังไง
แกบืนเอ้ยจระเข้จามอะไร
งาก็อักวัด
นะคะใช้ตะขออย่างนี้นะคะ เกาะขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ช่องพลายบัวทองนะคะ สวัสดีครับกันงานสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ